กราบเรียนท่านดร.วิบูลย์แช่มชื่น ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมภริยาท่าน คุณสุพิชาแช่มชื่น ท่านดร.อรรถพล ตรึกตรองท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ท่านผู้บริหาร คณะครูจากทุกโรงเรียน ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวันเกียรติยศเราสร้างเองได้ปีที่ 3ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับ ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้แนะนำผู้ที่มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมให้พี่น้องชาวเขต 5ได้มีวันนี้ ท่านคณะของสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนั้น มีส่วนที่ ช่วยในเรื่องของงบประมาณนะครับอนุมัติเห็นชอบงบประมาณให้กับพี่น้องชาวเขต 5ได้นำงบประมาณเหล่านั้นมาพัฒนาเด็กของพวกเราพัฒนาคณะครูพวกเราด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวชุมแพครับท่านสจ.วีระพงษ์สันติเมธานีดลครับ ท่านสจ.วิสรุตปู่เพงครับสจ.วิภาเรืองประเสริฐกุล อดีตเป็นนายตำรวจท่านดาบตำรวจพิชิตศรีวิไลครับ และโอกาสนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญประธานศูนย์เครือข่าย 40 นะครับ ได้ ให้กำลังใจโดยการมอบมาลัยสวยๆนะครับเป็นการขอบคุณ ให้กับคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตประวิทย์ยะรินได้ให้เกียรติมอบของที่ระลึก ให้กับท่านคณะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นที่มาร่วมงานทั้ง4ท่านนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนทองท่านผู้อำนวยการสุดินสาล่าได้กล่าวขอบคุณคณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ
เกียรติยศของคุณครู ครูผู้สร้าง แผ้วถากถางปลูกต้นกล้าสำลิดผล ส่งนักเรียนดีเก่งสู่สากล ด้วยอดทนภาคเพียร งานสพป.ขอนแก่น 5ตระหนักค่าคุณความดี น่าเลื่อมใส ท่านผู้ใหญ่ใจดีมองก้าวไกล ประสานไว้ความเป็นหนึ่งตลอดไปขอขอบคุณครับ
ชุดนี้ชื่อว่าระบำเทพบันเทิงจากโรงเรียนหนองขามวิทยาคารศูนย์เครือข่ายชุมแพค่ะ
เรียนท่านดร.วิบูลย์ แช่มชื่น ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการที่เคารพ กระผมนายอรรถพล จุมซอง ในนามของคณะกรรมการดำเนินงานวันเกียรติยศเราสร้างเองได้ปีที่ 3 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่า วางทุกภารกิจที่ท่านจะต้องบริหารจัดการที่กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เกียรติให้ความสำคัญ กับสพป.ขอนแก่นเขต 5 เป็นลำดับที่ 1 ของภาระราชการของท่าน เดินทางมาพบปะและเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ นับเป็นปีที่ 3 ที่สพป.ขอนแก่นเขต 5 ได้ดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียน ด้านศิลปะดนตรี กีฬาและวิชาการ โดยความร่วมมือจากอบจ.ขอนแก่น เป็นภาคีหุ้นส่วนในการจัดสรรงบประมาณอุดหนุนจำนวน 1,626,000 บาทถ้วน หัวใจสำคัญและยิ่งใหญ่ของงานนี้ก็คือเพื่อเป็นการชื่นชม และเชิดชูผู้มีผลงานดีเด่น เป็นต้นแบบของการดำเนินงาน มีผลงานอันเป็นที่ประจักษ์ เวทีนี้จึงเป็นเวทีเกียรติยศที่บ่งบอกว่า คนทำดีต้องมีที่ยืนที่ดีในสังคม จากความตระหนักความเพียรพยายามของผู้บริหารโรงเรียน คณะครู นักเรียน ตลอดทั้งบุคลากรทุกภาคส่วน กับโครงการดังกล่าวก่อเกิดผลผลิตเชิงคุณภาพด้านทักษะความรู้ความสามารถ เป็นผลงานเกียรติยศและความภาคภูมิใจร่วมกันของพวกเราชาวสพป.ขอนแก่นเขต 5 นำสู่สายตาประชาชนพ่อแม่ผู้ปกครองตลอดทั้งส่วนราชการ เป็นผลงานเชิงประจักษ์3 ปีย้อนเกียรติยศเราสร้างเองได้ เพื่อเป็นเกียรติเป็นขวัญและพลังใจให้กับคณะกรรมการดำเนินงานตลอดทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีได้กรุณามอบโล่รางวัลและเกียรติบัตรซึ่งเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าให้กับบุคคลผู้เป็นต้นแบบของการทำงานตลอดทั้งได้ให้ข้อคิดแนวทางการดำเนินงานตามที่ท่านเห็นสมควรและเป็นประธานงานวันเกียรติยศเราสร้างเองได้ปีที่ 3 ของสพป.ขอนแก่นเขต 5 ในลำดับถัดไปก็กราบเรียนเชิญครับ
สำนักงานยอดเยี่ยมด้านการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5รางวัลเหรียญทองรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตยอดเยี่ยม ท่านรองยงยุทธพรหมแก้ว รางวัลเหรียญทองศึกษานิเทศยอดเยี่ยมนางณัตยาลาภู เหรียญทองผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยมนายสุดิงสาล่า เหรียญทองผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม นายสมแผนจำปาหวาย ชนะเลิศครูผู้สอนยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรมนางสาวพันนีหาดระวัง
ขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับทุกท่านเป็นพิเศษ ในฐานะที่ท่านทั้งหลายคือผู้นำ ทางการศึกษา เหรียญทอง เป็นเกียรติยศ ที่เราสร้างเองได้ของประเทศไทย ก็ขอให้รางวัลที่ได้รับในวันนี้ จงเป็นเกียรติยศ ของท่านเป็นส่วนตัวหนึ่ง เป็นเกียรติยศของท่านกับทีมงานสอง เป็นเกียรติยศ ของท่านกับพี่น้องประชาชนสาม และสำคัญที่สุดก็คือเป็นเกียรติยศ สำหรับนักเรียนผู้ปกครอง และชุมชน ในจังหวัดขอนแก่น เป็นอันดับต่อไป เพียงเท่านี้ยังไม่พอ ต่อไปประเทศไทยเราจะต้องกลายเป็นชุมชนหนึ่ง ของประชาคมอาเซียนท้ายที่สุด ก็จึงขอให้วันนี้เป็นวันดีสำหรับทุกท่าน และเป็นวันดีสำหรับทุกคนที่จะร่วมกันประกอบคุณงามความดีต่อไป ผมขอบคุณท่านผู้อำนวยการเหรียญทอง ท่านผู้อำนวยการเขตด้วยนะครับผู้อำนวยการสถานศึกษาสน.เหรียญทองครูเหรียญทอง บุคลากรเหรียญทองล้วนแต่เป็นผู้นำในการศึกษาของประเทศไทย ที่เราภาคภูมิใจทั้งสิ้นขอให้ทุกท่านจงมีความสุขทั่วกันขอบพระคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ